สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับถ้าใครติดตาม ชีวิตเรื่อยเปื่อยของผมนะครับ <laughs> ก็ อันนี้ก็เป็นร้านข้างทางนะครับเนี่ยฮะ ครับเป็นร้านข้างทางก็คนผ่านไปผ่านมานะ แล้วก็มีแม่ค้าเขาก็จะมีน้ำแข็งอยู่ถังหนึ่งมีน้ำร้อนอยู่กระปุกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีถ้วยกาแฟมีตรงนี้ขายกระทิงแดงมีเบียร์นิดหน่อยนะฮะแล้วก็ มีเครื่องดื่มชูกำลังชาเขียวอะไรพวกเนี้ยก็จะนั่งอยู่ข้างทางเนี่ยครับ แล้วก็มียาสูบให้แล้วก็มีบ้องให้แล้วก็นี่สูบยา แขกมานี่ก็สูบยาได้นะครับผมสั่งกาแฟกินไปแก้วละหมื่นนี่นั่งอยู่ข้างนานะครับทุ่งนา มีหมอกด้วยครับเนี่ย นะฮะ แล้วก็ แม่ค้าเขาฆ่าเวลาด้วยการดู คลิปที่เขาโหลดมามั้งครับอยู่ในมือถือตรงนั้นฝา กระติกน้ำเนี่ยแล้วก็ มี อ่า power bank นะฮะ เขาไปแลกตังมาพอดีผมจ่ายแบงค์ใหญ่ นะครับก็ นี่ครับร้านข้างทางแบบนี้มีตลอดนะครับที่เวียดนามคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็พัก จะจ่ายตังค์กันครับ อ่า ก็กาแฟแก้วละหมื่น นิ่ม ก็ผมก็เดินกลับมานู่นครับไปถ่ายรูปที่สะพานแล้วเดี๋ยวจะเดินกลับเข้าไปในเมืองอีกประมาณกิโลหนึ่ง นะฮะก็เก้าอี้นั่งเตี้ยๆนะฮะแล้วก็มีขนมมี อะไรพวกนี้ขายนะครับ นี่หมากฝรั่งนี่ดังมากในเวียดนาม มีถั่วตัดนะฮะมีเบียร์ อันนี้เครื่องดื่มบำรุงกำลัง นี่น้ำมะขามนะครับ อันนี้บ่อฮุกก็กระทิงแดงนะฮะอันนี้ก็เครื่องดื่มบำรุงกำลัง นี่ชาเขียวอันนี้เป็นกาแฟหวานๆนะครับแล้วก็ใส่โซดา นะ แม่ค้าเขาติดคลิปครับก็ดูต่อ ตามเบียร์นะนะ ต่อก็ไปละ ลาก่อน ครับก็บรรยากาศครับอยู่ที่เมืองลอนะครับ สาวเวียดนามเรียกเงียโลนะฮะ แต่ก็คือเมืองลอในสิบสองจุไทยมาก่อน ครับนี่ตาเขียวเลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ บรรยากาศร้านค้าข้างทางครับ ที่เวียดนาม